สวัสดีครับทุกท่านครับ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ก่อนเร็ว วันนี้เราตามสายด่วน ใครเข้ามาแล้วขอสติกเกอร์คนละดวงเปิดการมองเห็นของเพจหน่อยเร็ว ขอสติกเกอร์คนละดวงหน่อย100แชร์100คนดูเข้ามาเร็วๆ รอสมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านนะ100แชร์แชร์ให้ออนหน่อยเร็ว รอสมาชิกแป๊บหนึ่งเด้อ มีคนอยู่บนน้อนี่เนาะ เพจออ ถูกปิดกั้นนะครับทุกท่านนะขอสติกเกอร์แล้วก็กดแชร์ให้อคนละ3แชร์พอ ขอคนละ3แชร์พอเดี๋ยวอจุดธูปให้นะครับทุกท่านนะวันนี้ใครจะตามสายด่วนให้จิ้มลิงก์เข้าในห้องวี ลาวพัฒนาฮานอยใครจะตามสายด่วนจิ้มลิงก์เข้าไปขอในห้องวีได้เลยใครอยู่ห้องไหนขอห้องนั้นนะครับทุกท่านนะใครที่ยังไม่ได้อยู่ในห้องวีจิ้มลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากอภัยนะครับจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลย นะครับ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะครับทุกท่านนะ ขอแชร์ก่อน100แชร์นะครับขอคนละ3แชร์ ใครเข้ามาแล้วขอสติกเกอร์คนละดวงเปิดการมองเห็นของเพจนะครับทุกท่านนะขอสติกเกอร์หน่อยเร็ว มีคนอยู่บ่นี่พี่น้องผมมีคนอยู่ลงไหลได้ไปเอาในของวีเด้อ 100แชร์100ท่านนะครับ100แชร์100ท่านมาเข้ามาเร็วๆ ขอสติกเกอร์คนละดวงใครเข้ามาแล้วขอสติกเกอร์เปิดการมองเห็นของเพจให้เราหน่อยเร็ว มีผู้ใดอยู่นี่พี่น้องบ่มีคนอยู่บ่ มีผู้ใดเห็นบ่เนาะนี่เนาะ นะครับรอสมาชิกก่อนนะเพื่อนนะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยเด้อ วันนี้มาขอโชคลาภกับปู่นะเพื่อนนะ เอามีคนอยู่ป่ะนี่พี่น้อง มีคนอยู่ไหมครับขอสติ๊กเกอร์คนละดวงเปิดการมองเห็นของเพจนะครับ บ่มีลงไหลได้นี่ ไม่มีใครตามลงไลน์นะครับพวกกันนะให้ไปตามเอาอยู่ในห้องวีนะครับพวกกันนะ บางที่ห้องไลฟ์สดบ่มีคนเขามาเบิ่งเขาก็บ่อยากไลฟ์ครับพี่น้อง บ่ต้องไลฟ์หรือว่าเนาะ ให้ไปตามเอาอยู่ในห้องวีโลด การมีคนดูการแชร์นะครับพวกกันนะ มีคนดูกับการแชร์ก็คือกำลังใจของคนทำหวยนะครับถ้าเราไลฟ์แล้วไม่มีคนดูเราจะมาไลฟ์ทำไมเนาะ ให้ไปตามเอา อยู่ในห้องวีโลดพี่น้อง ห้องวีก็คือจิ้มลิงก์เข้าไปนะเพื่อนนะเข้าฟรีนะครับ <laughs> พี่อรัญญาสวัสดีครับพี่อรัญญาค่าแช่อยู่ <laughs> บ่มีมูติ บ่มีมูครับ ไล่สดกับบ่มีคนเบิ่งจากสิไล่เฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ลาวพัฒนา ฮานอยนะครับ บางทีหวยเข้ามาถามว่าลงตรงไหนนะครับเวลาออนไลฟ์สดก็ให้เข้ามาดูเสียเวลาแค่10นาที15นาทีนะครับเพื่อนนะ ให้จิ้มลิงก์เข้าไปเอาในห้องวีเลยนะครับเข้าฟรีนะครับเข้าไปโหลดครับพี่น้องบ่มีคนด่าดอก ลิงก์ข้างล่างนะครับจิ้มลิงก์เข้าไปเอาได้เลยนะครับจิ้มลิงก์เข้าไปแล้วบอกว่ามาจากอภัยเด้อ มื้อนี้ล่ะคนหน่อยๆพี่น้องมื้อนี้ล่ะสิแตกตามตัว สาธุใครจะตามลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาในห้อง VIP อย่างเดียวนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับ ลิงก์ที่อปักหมุดไว้ให้นะครับถ้าจิ้มไม่ได้ก็ออกไปหน้าเพจนะครับตัวสีฟ้าเด้อ ใครที่เข้ามาแล้วขอสติกเกอร์คนละดวง บ่หา10คนให้2โตพ่อครับพี่น้อง เลขถูกบ่หา10คนให้2โตพ่อ ตัวสุดท้ายให้เข้าไปเอาในห้องวี มาเด้อมาเด้อ <laughs> เดี๋ยวออให้นะเพื่อนนะบอกหยอกว่ามวนครับพี่น้อง แต่บางทีนะเพื่อนนะถ้าเราไลฟ์สดแล้ว ไม่มีคอมเมนต์นะครับ ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีคนดูมันก็จะโดนปิดกั้นนะเพื่อนนะเพจนะก็เลยขอสติ๊กเกอร์คนละดวงใครที่เข้ามาแล้วขอสติ๊กเกอร์คนละดวงไม่งั้นก็พิมพ์เลข0ขึ้นมาหน่อยเร็ว ลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวเอาให้ลาวพัฒนาด้วยแต่สายด่วนให้เข้าไปเอาในห้องวีนะครับใครที่จะตามงวดที่แล้วแตกสายด่วนนะครับ01นะ วันนี้ก็ไปดูสายด่วนนะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแนวทางให้นะครับจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ เข้ามาเร็วๆ50ท่าน ทูบนี้ตามนอยนะครับเพื่อนนะ นอยกับลาวพัฒนานะครับฮานอย3นอยกับลาวพัฒนานะครับใครจะเล่นเฉพาะกิจก็ลองเล่นดูนะครับสายวิ่งลูดไม่มีผ้านะครับฮานอยของปู่นะ ตอนนี้66แชร์ขอบพระคุณมากครับใครที่เข้ามาแล้วขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเป็นกำลังใจให้กัน ให้คนทำหวยนะครับมีกำลังใจได้พี่น้องพี่น้องเขามาเบิ่งหลายๆบ่มวนโฮเซลเนาะ เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องเลขครับพี่น้อง เขามาเบิ่งเป็นแนวทาง สวัสดีคนดู14ท่านครับมาเร็วๆมาเร็วๆบ่ฮอด50คนได้เลข2ตัวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ให้ไปตามเอาอยู่ในห้องวีเด้อสายด่วนพี่น้องสายด่วนวันนี้สายด่วนต้องไต่อีกนะครับสายด่วนฮานอยเมื่อวานนี้นะครับมา2นอยนะครับ ฮานอยเมื่อวานนี้มา2นอยเลยครับสายด่วนนะครับ มาเอาสวัสดีครับพี่ชายพี่พงศักดิ์นะครับผม จิ้มลิงก์เอาไปเอาเลยครับจิ้มลิงก์เขาไปล่อในห้องวีแล้วครับผมเดี๋ยวส่งให้แอดมินครับ ลองไปดูนะครับ ลองไปดูนะครับเพื่อนนะ จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างถ้าจิ้มไม่ได้ออกไปหน้าข้างหน้ากระทู้นะครับ ได้คือเกาอยู่ทุกห้องผู้ใดอยู่ทุกห้องได้เปรียบครับพี่น้อง07นะครับ07 ตอนนี้ V2 375 คนใครยังไม่เข้ารีบเข้าเลยครับเดี๋ยวห้องปิดนะ V2 375 คนใครยังไม่เข้าให้รีบเข้าเลยนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวห้องปิดนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลย พิมพ์07ขึ้นมาหน่อยเร็ว ผู้ใดอยากถึงเลขขอเอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอพาเข้าห้องวีนะครับเดี๋ยวอพาเข้าห้องวี ก่อนที่จะรับตัวสุดท้ายนะทุกท่านนะ น่าจะมีอยู่จะคนเนี่ยครับ มีพี่อรัญญามีพี่ยงศักดิ์มีพี่เพ่น3 คน คอยถือไว้คอยถือ3ตัวเด้อ3ท่าน นะครับเดี๋ยวอพาเข้าห้องวี นะครับใครไม่เอาไม่เป็นไรเราให้แนวทางฟรีๆนะทุกท่านนะ ให้แนวทางฟรีๆเข้าไปดู สาธุสาธุครับตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายให้ไปเอาอยู่ในห้องวีดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยบ่มีคน อยู่สงสัยอยู่กันอยู่ 2-3 คนไปตามในห้องวีดีไหมครับ50 ท่านก็มาเร็วๆใครจะเอาตัวสุดท้าย เมื่อวานธูปปู่แตก37นะครับเพื่อนนะใครที่ได้ดูไลฟ์สด นะใครที่ได้ดูไลฟ์สดอนะครับ37นะครับธูปแตกออกบอกว่า00มา00อีหลีครับพี่น้อง นี่นะครับจิ้มลิงก์ตัวนี้เข้าไปได้เลย นะครับ จิ้มเข้าไปได้เลยตัวสีฟ้านะครับผม นี่จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ เข้าไปเปิดไลน์นะครับเข้าไปเปิดไลน์นะครับใครที่มีไลน์จะเข้าห้องวีนะครับเพื่อนนะ ให้เข้าห้องวีให้จิ้มลิงก์ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับมือนี้ธูปแตกว่าพี่น้อง ตัวสุดท้ายเดี๋ยวเอาให้นะเพื่อนมาเข้ามาเร็วๆ50 ท่านเร็วๆใครที่อยู่ในไลฟ์สดวันนี้ขอให้ปังๆนะครับ50 ท่าน100 ท่านเข้ามาเร็วๆให้เข้าห้องวีใครจะเอาสายด่วนใครจะเอาลาวพัฒนาใครจะเอาลาวพัฒนาใครจะเอาสายด่วนวันนี้จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับเข้าห้องนี้เด้อ ในห้องนี้นะครับในห้องนี้ นะครับผมในห้องนี้นะ นี่นะครับมีที่ให้แทง ใครออกไปก่อนเสียใจเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ละสิแตก ให้พิมพ์บอกว่ามาจากอภัยนะครับ ให้เข้าไปเลยเข้าฟรีนะครับเข้าฟรีไม่เสียตังค์ จิ้มลิงก์เข้าไปเลยนะครับบอกว่ามาจากอภัยให้เข้าไปก่อนนะครับเข้าไปก่อนแล้วออกมาเอาเลขธูปเร็วๆโอ้ตัวสุดท้ายขึ้นมางามเลยพี่น้องสวัสดีครับพี่กิฟต์สวัสดีครับมาเร็วๆมาเร็วๆใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เปิดการมองเห็นของเพจให้อหน่อยเร็วไลฟ์สดนะครับมันปิดกั้นนะครับเพื่อนนะ ที่จริงมัน ต้องมี100ขึ้นนะครับวันนั้นคอมเมนต์เยอะคอมเมนต์หลายๆครับพี่น้องสติ๊กเกอร์หลายๆเมื่อนั้นเกือบ300คนไลฟ์สด บางทีนะครับเพื่อนนะ มันปิดกั้นนะครับเพราะว่าเพจอยังติดเหลืองอยู่นะครับติดเหลืองอยู่นะมันเตือนอยู่ ก็ขอความกรุณาใครที่เข้ามาแล้วขอสติ๊กเกอร์คนละดวงนะครับเพื่อนนะ เป็นกำลังใจนะเป็นกำลังใจให้คนทำหวยสิมีกำลังใจเฮ็ดหวยให้นะครับเพื่อนนะ เข้าห้องวีจิ้มลิงก์บอกว่ามาจากอภัยเห็นไหมครับตัวสีฟ้านะครับ สวัสดีครับพี่กินนิกา5แชร์ค่ะขอบพระคุณครับน่ารักมากเลยนะครับเพื่อนนะ จิ้มลิงก์ตัวนี้เข้าไปได้เลย นะครับ ให้จิ้มลิงก์เข้าไปในห้องวี นะครับ บางท่านนะครับ ไม่เข้าไปนะครับก็ถามว่าอไปวางที่ไหนเนี่ยครับวางในห้อง V กับห้อง FC นะครับเพื่อนนะ วางในห้อง V กับห้อง FC นะครับยังไม่มีใครเข้านะครับตอนนี้นะ สวัสดีครับพี่วิภานันท์สวัสดีครับนะครับยังไม่มีใครเข้านะครับห้องนี้ซื้อได้นะครับดูโปรไฟล์ นี่นะครับห้องซื้อนะจิ้มลิงก์ใครจะซื้อเข้าไปซื้อได้เลยตอนนี้สมาชิก 6,292 คน นะครับใครที่ จะเอาใครที่จะเข้าห้อง FC นะครับ ห้อง FC นะครับเพื่อนนะ เมนมากครับพี่น้องเดี๋ยวพาเข้าห้อง FC นะไปลุ้น V โอ้เลขมือนี้คืองามแท้พี่น้อง เลขวันนี้สวยมากเลยนะครับเพื่อนนะเลขธูปปู่สวยมากเลยมาเข้ามาเร็วๆ50ท่านเร็วๆในห้อง V2 นะครับในห้อง V2 ใครจะเข้าไปจิ้มลิงก์เลยนะครับตอนนี้ยังไม่มีคนเข้าเลยนะครับเพื่อนนะ จิ้มลิงก์เข้าไปในห้องนี้ได้เลย ลาวพัฒนานะครับขอเข้าห้อง FC ค่ะ อย่าเพิ่งออกนะครับพี่วิภานันท์เดี๋ยวอปักลิงก์ให้เข้าห้อง FC นะครับ เดี๋ยวอปักลิงก์ให้เข้าห้อง FC นะครับห้อง FC อเปิดใหม่ อีก2ห้องนะครับเพื่อนนะ ก็จะพารูดหวยหุ้นนะครับใครที่ชอบหุ้นนะครับเพื่อนนะมีเวลาอก็จะไปลงเลขวินให้นะครับ ห้อง V2 เข้าไปได้เลยจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยตอนนี้ยังไม่มีใครเข้านะครับถ้าเข้าก็จะเด้งขึ้นนะครับเพื่อนนะ ยังไม่มีใครเข้าเลยนะครับเพื่อนนะ บ่เข้ากับบ่เป็นหยังหมูเจ้าบ่เอากับบ่เป็นหยังครับ <laughs> แนวทางฟรีไปดูเป็นแนวทางนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกท่านนะในห้องนี้นะครับห้อง V2 นะครับห้อง V2 นะ375คนนะครับ375คนมาแล้ว46มาแล้ว46 49ไม่อย่างครับ46 49สายห้างของเรานะครับห้างของเรา2อให้ไป2426เลขวิน2426ออกหา2คือขามพี่น้อง4ห้องเก่าโดนลบใช่ครับห้องเก่าโดนลบมาเข้ามาเร็วๆสวัสดีคนดู24ท่านมาเร็วๆขอ50ท่านมาใครจะเอาเลขธูปตัวสุดท้าย หุ่นมือเสาจ้า เม็ดเดียวเลยเนาะ เลขระวังนะพี่อรัญญาเนาะ เลขระวังครับพี่น้องบอกระวัง46ออก49ไม่ดีพี่น้องตัวเดียว แต่ได้อยู่นะครับแต่เบาเบามากเลยนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับเข้าไปได้เลยตอนนี้23คนมาใครจะเอาเลขธูป นะครับใครจะเอาเลขธูปใครที่อยู่ในนี้ เข้าไม่ได้ ถ้ามีไลน์เข้าได้หมดนะครับ ถ้ามีไลน์เข้าได้หมดนะครับ ให้จิ้มเหมือนอเห็นไหมครับจิ้มหน้าจอมันก็จะขึ้นตัวสีฟ้านะครับ เห็นไหมครับ ก็จะจิ้มตัวสีฟ้าเราจิ้มลิงก์ตัวนี้เข้าไปนะครับขอแค่มีไลน์นะครับ ใครมีไลน์เข้าได้หมดทุกคนนะครับใครมีไลน์เข้าได้หมดนะครับทุกท่านนะ จิ้มลิงก์ตัวนี้นะ จิ้มลิงก์ตัวนี้นะครับ นี่นะ จิ้มลิงก์ตัวนี้แล้วบอกว่ามาจากอภัย ให้พิมพ์เข้าไปเลยบอกว่ามาจากอภัยแอดมินจะส่งลิงก์ตัวนี้ให้นะครับ แอดมินจะส่งลิงก์ตัวนี้ให้นะทุกท่านนะ ลิงก์ตัวสีฟ้าเข้าไปได้เลย นะครับ เนี่ยยังไม่มีใครเข้าเลยนะทุกท่านนะ ให้เข้าไปเอาสายด่วน นี่นะครับใครถูกนะครับพี่อ้อยวันนี้พี่อ้อยกินเต็มเลยนะครับพี่อ้อยเห็นส่งสลิปทั้งวันเลยนะครับถูกหวยนะครับ ใครจะเข้าไปนะครับใครจะเข้าไปให้จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยในห้องนี้อจะไปวางแนวทางสายด่วนในห้องนี้นะครับ ในห้อง V2 นะครับสายด่วนนะ ใครจะเอาสายด่วนฮานอยสายด่วนลาวพัฒนานะครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับในห้องนี้นะครับ V2 จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับเพื่อกันนะ ก็ยังไม่มีใครเข้านะครับ ขอได้ปะพี่น้อง เข้าไปเลยนะครับเข้าไปเลย นะครับ เดี๋ยวอพาเข้าห้อง FC มาเลขธูป เอาไปเล่นลาวพัฒนาเอาไปเล่นฮานอยนะครับเลขธูปปู่นะครับ ไม่ครบ50ท่าน แนวทาง ฮานอยนะครับ แนวทางฮานอย แนวทางลาวพัฒนา ให้จิ้มลิงก์เข้าไปเอาได้เลย นะครับทุกท่านนะที่แรกก็ว่าจะให้บ่ให้เราพี่น้อง ให้ไปตามมาลวด <laughs> เพจตั้ง 6,000 เนาะ คนเบิ่ง20กว่าคนบ่พี่น้อง ไม่เป็นไรนะครับใครไม่ตามไม่เป็นไรใครอยากเอาเข้าไปเอาในห้องวีแล้วกันนะครับจิ้มลิงก์เข้าไปเอาได้เลยใครจะตามนะครับไม่ตามไม่เป็นไรนะครับแนวทางเราให้ฟรีนะครับใครที่จะเอาเข้าไปขออยู่ในห้องวีนะครับ078เนาะพี่เพนเนาะ ขอให้มาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา ฮานอยสายวิ่งสายรูดเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาใครจะเอา ลาวพัฒนาใครจะเอาฮานอยจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยในห้องวีนะครับ ในห้องวี ใครจะเข้าห้อง FC เห็นไหมครับห้อง FC ลิงก์ตัวนี้นะครับเข้าห้อง FC นะครับเพื่อนนะ ลิงก์ตัวนี้เข้าห้อง FC ที่ออกปักหมุดให้เห็นไหมครับ เห็นกันหรือยัง เข้าได้เลยนะครับ ห้อง FC จิ้มลิงก์เข้าได้เลย ไปใช้กันหมดแล้วพี่น้อง ห้อง FC จิ้มลิงก์เข้าได้เลย ลิงก์ที่ออปักหมุดมาให้เห็นไหม เร็วๆเดี๋ยวจะปิดห้องแล้วพี่น้อง อเปิดให้เข้าอีก5 นาทีปิดห้องเลย เข้าห้อง FC จิ้มลิงก์ได้เลยนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะเพื่อนนะ อยากจิ้มเด้แต่หลายห้องแล้ว <laughs> พี่อรัญญาแฟนตัวยงนะครับ อยู่น้ำกันครับพี่น้อง อยู่น้ำกัน ตอนนี้เข้าไปแล้วสองท่านนะครับ ตอนนี้เข้าไปแล้วสองท่านนะครับเพื่อนนะ ห้อง FC นะครับ เปิดใหม่นะครับเพื่อนนะ เข้าไปได้เลยจิ้มลิงก์เห็นไหมครับ ลิงก์ด้านล่าง ใครจะเข้าห้อง FC จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ เข้าไปเลยเร็วๆ เดี๋ยวปิดห้องนะพี่น้อง บ่รอแล้วเด้อ วันนี้ขอให้โชคดี ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะ ลาวพัฒนากับฮานอยก็ไปตามเอาอยู่ในห้องวีแล้วกันนะเพื่อนนะ ผ้าขาวโรเดอร์ ใครที่จะตามแนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ